2,000 รัวๆมา มันเกินไปเนี่ย 2,000 นี่ไม่ใช่200,000เพชรไม่พอไอ้บ้าไม่พอ 2,000 พอไอ้บ้า200,000เพชรมีแสนเดียวแม่เดี๋ยวเมียด่าเดี๋ยวเมียด่าไอ้แม่เมียด่าชิบหายเลยเนี่ยสุ่มของเนี่ยแอบเมียเติมเนี่ยแอบเมียเติมมาหรูสุ่มเยอะแม่งเดี๋ยวเติมอีกเดี๋ยวแม่งจับได้ไอ้บ้าเอ้ยลูกแก้วได้มาหนึ่งครับ ไปไปไอ้บ้าเอ้ยพิมพ์เขียวครบครับ โอ้ยพอแล้วพิมพ์เขียวพอแล้ว โอ้พิมพ์เขียวมึงมาบ่อยเกินขาดอีก5ลูกครับคุณดูโอ้โหพิมพ์เขียวมึงมาเยอะไปว่ะขาดอีก6ขาดอีก5ลูกขาดอีก4มาดิวะ มาดิวะ โอ้โหพิมพ์เขียวมึงเยอะไปว่ะ
I can't let you in, I'm sorry to break the. Okay, they still up in that beta stage. This should go and wake 'em up. 204 saving grace, I feel I wasn't paid enough. Predicting what I complain about when Ali catch a major buzz. 100 too fresh to cut.
มาเรามาเล่นกิจกรรมกันดีกว่าครับผมเรามาสุ่ม Evolution กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม เรามาสุ่มตู้ Evolution กันก่อนเลยนะครับสำหรับอันแรกนะฮะ มาครับผมดู นี่เลยครับคนดูกิจกรรมนี้เลยครับเรามาดูกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมนะ Metal Heart Metal Head Heart หรือ Head นี่แหละอ่านไม่ออกฮะก็ต้อนรับการกลับมานะครับ AKA Metal Rider พี่เอ็มจะมาสุ่มให้ทุกคนดูกันดีกว่านะครับผมว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะเกลือหรือเปล่าครับกิจกรรมนี้พี่เอ็มจะหมดกี่เพชรครับคนดูผมเราจะมาสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมมา
โอ้โห ไม่ถึง โอ้โห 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 โอ้โห
ขอลูกแก้วหน่อยก็ได้แหม เฮ้ยโอ้โหเกือบออกไอ้บ้า
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โห
เออลูกแก้วมาหนึ่งลูก ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โห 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 โอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ยตอนทุกคนคิดว่าพี่จะต้องใช้ทั้งหมดกี่เพชรอะ โอ้โหไม่ออกอีก
โอ้โหโอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ย มาแล้วหนึ่งอันครับผมคุณดู เออมาเว้ย ไอ้มาสองเลยว่ะคุณดู ไอ้บ้าเอาเรื่องว่ะ ไอ้ โหกดข้ามนี่มันเอาเรื่อง เฮ้ย พอแล้วพอแล้วเอาลูกแก้ว เดี๋ยวใช้กี่ลูกวะ พิมพ์เขียวขาดแค่อันเดียวนะครับแต่ลูกแก้วขาด10ลูกไอ้บ้า ลูกแก้วขาด10ลูกอย่างชอบเลย ลูกแก้วได้มา1ครับ ไปไปไอ้บ้าเอ้ยพิมพ์เขียวครบครับลูกแก้วได้มา2ครับ พิมพ์เขียวได้มาเกินครับ พิมพ์เขียวเกินแล้วว่ะไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยพอแล้วพิมพ์เขียวพอแล้ว โอ้พิมพ์เขียวมึงมาบ่อยเกินขาดอีก5ลูกครับคุณดูโอ้โหพิมพ์เขียวมึงมาเยอะไปว่ะขาดอีก6ขาดอีก5ลูกขาดอีก4มาดิวะ มาดิวะ โอ้โหพิมพ์เขียวมึงเยอะไปว่ะ โอ้โหพิมพ์เขียวมึงเยอะไป โอ้โหพิมพ์เขียวกูยอม มาดิวะ อีก3ลูกเอง โอ้โหโอ้โหกูยอมใจพิมพ์เขียว โอ้โหกูยอมใจว่ะยอมใจพิมพ์เขียวจริงๆมาดิวะ ออกดิวะ อีก3ลูกโอ้โห โอ้โห โอ้โหเหลือ2ลูกแกแม่เอ้ย เหลือลูกเดียวเหลือลูกเดียว เหลือลูกเดียว ออกดิวะ ออกดิ ออก ออกสิโอ้ยออกสิวะ ออกเว้ยแม่งเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยพิมพ์เขียว18ใบอะเอามาทำ เผ้าเหรอ โอ้โหยังชอบเลยคุณดู เท่าไหร่ทุกคน แรกเลยแล้วกันฮะ โอ้โห 22,400 เพชรครับคนดูสำหรับตู้ Evolution ที่กลับมาใหม่ครับไอ้บ้าอยากจะเป็นลมพิมพ์เขียว12อันพิมพ์จะไปทำอะไรวะคนดูไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับผมมากิจกรรมต่อไปกันเลยครับเป็นกิจกรรมปืนนะครับผม เป็นกิจกรรม AN94 Ruby อ่านไม่ออกอาวุธเด็ดของคนข้างรักนะครับผมกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่16มิถุนาจนถึงวันที่12กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับผม skin ตัวนี้นะครับบวก damage 2เจาะเกราะ1ลดความเร็วในการ reload 1ครับคนดู ตอนนี้นะครับผม lucky ของพี่เอ็มนับมีทั้งหมด8ครับและพี่เอ็มมีบัตรสุ่มปืนนะครับผมทั้งหมด 1,300 ใบครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มไปพร้อมๆกันนะครับพี่เอ็มจะหมดทั้งหมดกี่ใบครับทุกคน ทายมาครับคุณดูว่าพี่เอ็มจะหมดทั้งหมดกี่ใบครับสำหรับ AN Ruby ตัวนี้ครับ AN94 ตัวนี้ทุกคนคิดว่าพี่เอ็มจะหมดทั้งหมดกี่ใบครับคนดู ฝากหน่อยครับคนดูฝากหน่อยครับ ทายกันมาครับประมาณกี่ใบครับตอนนี้พี่เอ็มมี 1,300 ใบครับ อ่ะเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยฮะ ไอ้ตกใจนึกว่าออกแล้ว
ออกดิวะ
โอ้ตายตายตาย โอ้โห สุ่มอะไรก็มีแต่เกลือครับพระเจ้า พระเจ้าจอร์จ AN94 พี่เอ็ม
ออกเถอะ
ออกเถิดไอ้บ้าเอ้ย มันวันอะไรครับเนี่ย วันอะไรครับฮัลโหล ไอ้บ้าเอ้ยก็จะออกไอ้บ้า ครับกิจกรรมนี้เหมือนเดิมครับง่ายๆเลยฮะแค่ เลือกของรางวัลที่ท่านไม่ต้องการออกไป2อย่างครับคุณดูเราไม่ต้องการอย่างนี้ครับ และเราก็ไม่ต้องการกระเป๋าสีนี้ด้วยเพราะสีนี้เรามีหรือยังวะเดี๋ยวไปดูก่อนเพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ไอ้บ้าเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวซวย
อ่ะกระเป๋ามังกรสีม่วงนะคุณดูช่วยดูนะมังกรมีปีกสีม่วงนะคุณดูช่วยดูนะครับว่ามีหรือไม่มี
มีนะครับผมงั้นพี่จะเอาออกเลยแล้วกันนะฮะสำหรับตัวนี้เอานี้กับนี่ออกนะฮะ โอเคนะครับหมุนครั้งแรก9เพชรนะครับคนดูคิดว่าพี่เอ็มจะล้างตู้ไหมครับคนดูคิดว่าพี่เอ็มจะล้างตู้หรือเปล่าครับ พี่ไม่อยากล้างตู้เลยพี่อยากได้ชุดนี้ชุดเดียวอ่ะ ไม่อยากล้างตู้เลยจริงๆไอ้บ้าเอ้ย ขอ9เพชรให้มันชื่นใจได้ไหมเมื่อกี้หมดไป 22,000 แทบช็อก แทบช็อก ชุดอะไรก็ไม่รู้ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย โอ้โหนึกว่าออกไอ้บ้า เหมือนออกเลยเมื่อกี้
โอ้โห โอ้โหไม่ถึงว่ะ
149เพชรครับโอ้โหออกชุดเฉยเลยไอ้บ้าเอ้ย ไม่เอา3อันนี้ได้ไหมออกเลยได้ไหม244 249เพชรเนี่ย โอ้โห ไม่อยากล้างตู้จริงๆขอร้องได้ไหมอย่านะครับอย่านะครับอย่านะครับอย่า ล้างตู้ ไอ้บ้าเอ้ย ออกอันนี้ก็ได้ขอร้อง อย่าล้างตู้เลยล้างเบื่อแล้ว ขอเถิด GM ขอเถิดนะครับ โอ้โหล้างทุกตู้เก็บทุกเม็ดเก็บทุกรายละเอียด อย่างชอบเลยคนดู ล้างตู้ทุกตู้ ไอ้บ้าเอ้ย ต่อไปนะครับผมมากิจกรรมนี้กันครับผมกิจกรรมนี่เลยครับคุณดูนะครับผมแฟชั่นใหม่ Let's Devil นะครับผมเมื่อเรากดเข้าไปจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะของรางวัลนะครับที่พี่เอ็มต้องการนะครับก็คือลูกแก้วตัวนี้นะครับผมโทเค็นในตำนานนะ5ชิ้นแล้วก็อันนี้ครับคุณดูที่พี่เอ็มอยากได้มากๆเลยนะครับโอเคเราจะทำการสุ่มกันเลยครับผมกดไปที่100โอ้โหรู้เลยครับคุณดู เฮ้ยออก2ลูกว่ะหรือว่าตู้นี้จะไม่เกลือวะคุณดูว่าตู้นี้จะไม่เกลือวะเป็นไปได้เราเกลือทุกตู้ไงตู้นี้แม่งอาจจะไม่เกลือก็ได้นะเว้ยถ้าออก2ลูกเลยอ่ะบ้าโคตรตึง200ครับมาดู กดแล้วนะ ไอ้ป่า โอ้โหไม่ออก500 500คนดู500 500ครับอย่าไป5,000ดิเอา500พอเอา500พอ500 500 500 500 500 500โอ้โห600โอ้โห700ครับไป ทุกคนแม่งของจริง ทุกคนรักพี่จริงครับ700ออกนะครับเหลืออีก2ลูกคนดูไปพิมพ์800ครับพิมพ์800พี่เอ็มรู้ว่าทุกคนรักพี่พี่เอ็มรู้ว่าทุกคนรักพี่พี่รักทุกคนครับ800ไป900ไปคนดู900 1,000คนดู1,000ออก2ลูก1,000ออก2ลูกครับ มาสิมามึง1,100คนดูพี่เอ็มรู้ว่าทุกคนรักพี่ 1,100 เพื่อให้มันออก2ลูก
1,200มาดู1,200กด1,300พิมพ์ตามไม่ทันนะพิมพ์ตามเลยนะพิมพ์ตามไม่ทันนะครับพิมพ์ตามไม่ทันนะครับ1,300
1,400ต่อไป 1,500 คนดู 1,500 จัดไปคนดูจัดไป
1,500 1,600 1,700 1,800 1,900
2,000 รัวๆมา มันเกินไปเนี่ย 2,000 นี่ไม่ใช่200,000เพชรไม่พอไอ้บ้าเพชรไม่พอ 2,000 พอไอ้บ้า200,000เพชรมีแสนเดียวแม่เดี๋ยวเมียด่าเดี๋ยวเมียด่าไอ้เป้เมียด่าชิบหายเลยเนี่ยสุ่มของเนี่ยแอบเมียเติมเนี่ยแอบเมียเติมมาหลูสุ่มเยอะแม่งเดี๋ยวเติมอีกเดี๋ยวแม่งจับได้ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวกดรีของก่อนคุณดู
กดที่ของก่อน กดที่ของก่อน
หมุนแล้วนะคุณดู ของฟรีก็มีในโลกเว้ย ของฟรีก็มีในโลกไอ้บ้า ของฟรีก็มีในโลกครับจัดไปเลย พี่เอ็มบอกแล้วถ้าทุกคนส่งใจไหมพี่เอ็มก็จะได้ครับ สรุปไอ้นี่ก็พี่เอ็มก็ไม่ได้นะ มันจะไม่ออกให้เลยเหรอวะเราไม่ต้องเอาหรอกนะไอ้นี่นะมันคงไม่ออกให้เราหรอกว่าไหมอีก1,200ออกแน่ครับ จริงมั้วะ ว่ากูไม่เอาดีกว่าวะอันเนี้ยมีคนบอกพี่มาว่าออกยากพี่รู้ ไม่เอาดีกว่า ท่าทางเนี่ยครับผมเป็นท่าทางนะครับเป็นท่าทางที่แบบว่าอย่างเท่และอย่างตึงเลยครับคุณดูเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพี่เอ็มจะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมทุกคนคิดว่ากิจกรรมนี้พี่เอ็มจะหมดกี่เพชรครับ200,000ไอ้ป้าตีปากแตกเลยมา200,000 100,000ป้าฟันศอกแม่งเลย1 ล้าน ชกหน้าแตกเลย1 ล้านเริ่มมาเลยนับเป็น200นะคุณดู200 400 800 900นะเอ้ย200 400 600 800 1,000นี่ครับนับทีละ200นะคุณดู
ไม่ออก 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 โอ้โห เฮ้ยโอ้ยบ้าเกือบถึง โอ้โหไม่ออกอ่ะ
อุ้ย999ก็ได้นะอุ้ยได้คืนมา99เพชรต่อไปเป็น400คนดูพิมพ์400 400คนดู400 400
400 400 400 400ออกไม่ออก
ขอท่าเลยได้ไหมขอท่าเลยได้ไหม400เพชรขอท่าเลยได้ไหมขอท่าเลยได้ไหมขอท่าเลยได้ไหม400ออกก่อนเลยออกเลยออกเลย ไอ้ป้า ขอท่าเลยได้ไหมคนดู100ทุกคนพิมพ์600มา
600 600แล้ว600แล้ว600แล้ว
ขอท่าเลยได้ไหมวะไม่อยากหมดเยอะ
ออกดิออกดิออกดิ ออกดิไอ้บ้าเอ้ย
800คนดู800 800แล้วคนดู800แล้ว 1,000ครับคนดู 1,000ครับออกดีออกท่าดี ออกท่าได้ไหม 1,600 1,800ครับคนดู 1,800 หมดกับกิจกรรมนู้นไป 20,000 เพชรแล้วโอ้โหขอเธอ 2,000 เพชรครับคนดู 2,000 เพชรครับเฮ้ยมันล็อกปะเนี่ยอะไรครับเนี่ย 3,300 แล้วคนดูโอ้โหไม่ออกเลยว่ะไอ้บ้าออกดีวะ 3,500 นะเนี่ย หุยได้มาคืน1,000 เพชรว่ะ ได้คืนมา1,000 เพชรว่ะคุณดูโอ้โหไม่ออกเลยว่ะอะไรวะโอ้โหไม่ออกจริงเหรอวะ 4,200 เพชรแล้วเนี่ย 5,000 เลยนะ ท่าเดียว 5,000 เลยคือท่านี้ออกตั้งแต่400อ่ะชุดออกตั้งแต่400เพชรอ่ะชุดออกตั้งแต่400เพชรอ่ะ โอ้โห 5,200 6,400 แล้วไอ้บ้าอะไรเนี่ยใครบอก 4,000 ออกวะนี่ 6,400 แล้วยังไม่ออกอีกอ่ะ 6,000 เท่าไหร่ละ 6,800 7,000
ไม่ออกจริงเหรอไปอยู่แม่งไงจ๊ะ ไม่ออกเลยวะ6,000 7,000ละ โอ้โหท่านี้ท่าเดียวกูยังชอบเลย ยังชอบเลย 7,000ละ ออกดีวะ
7,200 7,400เออ เออ เออ ไอ้บ้าเอ้ย 7,400โอ้โหกูอย่างชอบเลย กิจกรรมต่อไปกันครับคุณดูไปกันต่อเลยครับเหมาวันนี้เหมา เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะคุณดู ชุดผู้หญิงนี้ก็มานานแล้วนะพี่เอ็มยังไม่มีนะครับแต่ว่าพี่เอ็มจะเอาชุดผู้ชายนะครับโดยการกดเข้าไปนะครับสามารถแลกของรางวัลได้นะครับผม
โอเคเราจะซื้อทั้งหมด 99 นะครับผมส่วนลดคูปอง 150 นะครับใช้ทั้งหมด 2,325 นะครับเปิดเลยครับ ได้กางเกงมาแล้วครับ ได้รองเท้าแล้วครับ ได้หมวกแล้วครับ ออกอยู่วะ เออได้กระเป๋ามาแล้ว โอเคได้กระเป๋า เพียงได้นะครับมา146นะครับผมเราจะแลกชุดเลย นี่แบบนี้นี่ครับผมแล้วก็เหลืออีก46นะครับผมเราจะแลก เสื้อตรงนี้เลยเสื้อนี้เลยแล้วกัน โอเคนะครับผมนะขาดอีกเดี๋ยวนะชุดผู้หญิงขาดเท่าไหร่ชุดผู้หญิงขาดเสื้อกับกางเกงนะครับผมเดี๋ยวเราจะซื้อประมาณสัก40แล้วกัน ออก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  ออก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 ไม่ออกนะฮะเราจะแลกกางเกงเลยนะครับผมเราแลกชุดเลยนะครับ80ครับคนดูเราได้แล้ว ต่อไปนะกางเกงนะครับขาดอีกทั้งหมด11โทเค็นนะครับผมเราก็จะซื้อทีละกล่องเลยแล้วกันซื้อทีละ5กล่องแล้วกัน มีเท่าไหร่ละมี19ขาดอีก6นะครับผม ขาดอีก5ครับ ขาดอีก4ครับ ขาดอีก3ครับ ขาดอีก2ครับ โอเคครบ โอเคเราได้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมเราเหมาหมดตู้ไปแล้วนะโอเคสำหรับกิจกรรมนี้พี่เหมาไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะฮะ
กิจกรรมนี้ที่ทุกคนรอคอยนะครับผม Spirit Squad ขุมพลังวายร้ายกลับมาแล้ววันนี้ทุกคนนะครับรอรอแล้วก็รอนะครับสตรีมเมอร์หลายคนรอชุดนี้กลับมาขายอย่างมากครับเช่นพี่นะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอกับพี่เจนไปแล้วนะครับผมที่แบบว่าอยากได้ชุดนี้นะถ้าใครอยากดูนะคลิปวิดีโอที่ผมอยากสุ่มชุดนี้นะครับพี่เจนยังไม่ได้ลงนะเพราะพี่เจนยังไม่ว่าง แต่พี่เอ็มขอพี่เจนเรียบร้อยแล้วนะครับในการสุ่มชุดนี้นะครับพี่เอ็มจะเอาชุดนะครับทั้งหมด3ชุดนี้ครับผมแต่ไม่รู้จะได้ ไม่รู้ว่าพี่เอ็มจะต้องหมดกี่เพชรนะครับแต่คือพี่เอ็มอยากได้ทุกชุดเลยอะครับขอกำลังใจหน่อยคนดูขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจเลยอันนี้จริงๆเลย กดเลยแล้วกัน เอาออกลูกแก้วอันนึงเว้ยนับไปเลยว่า300นะคนดูเพราะมัน270เราปัดขึ้นเลยแล้วกันนะนับไปเลยว่า300นะคนดู300นะนับไปตีว่า300นะทุกคนช่วยกันนับนะ
900ครับ มา
อุ้ยออก2อย่างเว้ย900ออกมาแล้วเว้ย โอ้โหได้ลูกแก้ว2อันเว้ยโชคดีเว้ย2,100 2,400ครับคนดู2,400ครับมันเพชรครับโอ้โห 5,700ครับ โอ้โหแม่ง5,700แล้ว 6,000ครับ 6,300ครับเอ้ย 6,300เหมาหมดตู้ 6,300เหมาหมดตู้เหรอ 6,300เหมาหมดตู้เลยครับคุณดู 6,300เหมาหมดตู้ไปเลยเหรอ ครับคุณดูเราจะมารับของกันเลยฮะสำหรับตัวแรกกันเลยครับผมเป็นตัวผู้ชายสีฟ้าครับ นี่ครับได้มาเรียบร้อยครับ ตัวสีแดงครับต่อเนื่องมาเลยครับผมและตัวสีม่วงครับผมไปต่อเนื่องเลยครับ มันต้องแบบนี้ดิวะ มาครับอันดับแรกครับผมใส่อุปกรณ์กันก่อนเลยครับผมสำหรับ AN94 ครับสวมใส่เลยครับ ใส่ชุดเลยดีกว่าครับผมแล้วก็ชุดนะวันนี้ที่พี่เอ็มสุ่มไปนะครับผมมีชุดอะไรกันบ้างนะครับผมชุดนี้เลยครับที่หนึ่งนะที่พี่เอ็มสุ่มไปคือชุดนี้นะครับผมแล้วก็นี้2ชุดชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุด7ชุด8ชุด9ชุด10ชุด11ชุด12ชุดครับทุกคน พี่เอ็มสุ่มไปทั้งหมด12ชุดพี่เอ็มมีเพชรทั้งหมด128,000 กว่าเพชร ตอนนี้เหลือ 88,000 ใช้เพชรไปทั้งหมด 40,000 กว่าเพชรครับคุณดู 40,000 กว่าเพชรได้ชุดมา12ชุดครับ ฟุบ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 ช่ำ ฟุบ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 ช่ำโอเค